น้องอีฟไม่เข้าเหรอเอื้อมปล่อยน้องอีฟไว้อย่างนี้เหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องอีฟเขาไม่ไปไหน
ถ้าอย่างเป็นเชื้อราอย่างนี้มันจะหายไหมพี่เอื้อม
เชื้อรานี่หนูทำงานเกี่ยวกับมีน้ำมีอะไรไหม
ไม่เหมือนน้องใส่รองเท้า safety นี่แหละ
ใส่รองเท้า safety ใช่ไหม
อืม
เราพยายามใส่ยาเชื้อรานะคะ หรือพวกหนังแข็งๆเนี่ย หนังแข็งๆเนี่ยน้องเอาวิกกระทาแล้วก็เอาไม้ขัด
อืม
พวกนี้น้องจะหาย
อืม
คือถ้าปล่อยให้มันแห้งๆเป็นอย่างเงี้ยหนูจะคัน
คัน
พอผิวแห้งแล้วเราจะคันถูกไหม
อืม
เดี๋ยวพี่เอื้อมทำให้ดู
แม่อะไร แม่ปิดไหม
ปิดอะไรคะ
แม่ปิดไหม
อ๋อแม่ปิดแล้วค่ะ
แม่ปิดไหม
แม่ปิดแล้วค่ะขอบคุณค่ะ น้องอีฟไปดู iPad ของหนูไปลูกไป
ข้างเล็บนิ้วชี้นะคะ
จ้ะ
ปวดมากเลย
เอาแพดหนูหน่อย
อ๋อ iPad อยู่ข้างใต้นั้นลูกใต้โต๊ะ
ก็จะโล่งเห็นพี่เอื้อมทำ
วันนี้ทำวันสุดท้าย
โอ้ยเปิดอีกทีก็หลังสงกรานต์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
เอ๊ะจะไม่แล้ว
ข้างนั้นน่ะขบตลอด ก็จะแซะเอง
แบบ
แซะเองผิดผิดบ้าง
แล้วออกเคยเอาออกมา
เอาออกเอาออกแล้วมันก็ขึ้นใหม่
เราดูลูกอม อะไรลูกอม
อืม
ลูกอมเปรี้ยวแทนลูกอมเปรี้ยว
<laughs> เอาออกแล้วก็ขึ้นมาใหม่อ่ะพี่เอื้อม ขึ้นอีกก็ว่าหนูก็ว่าจะให้มันขึ้นมา แบบไม่ต้องแคะมันพอมันจะขึ้นมามันก็ขึ้นมาไม่สุดมันปวดอีกอ่ะ เราต้องแคะอีก
ก็เนี่ยเดี๋ยวพอเอาออกเสร็จแล้วหนูก็พยายามใส่วิกนะ
อืมเนี่ยปวดมากเลยเนี่ย
คุณแม่ อะไร
อืม เวลายืนทำงานนะปวด ปวดมากเลย นึกถึงแต่พี่เอื้อม
เดี๋ยวพี่เอื้อมหยุด20กี่วันนะ
อืม นึกถึงแต่พี่เอื้อมจะมาบ่อยแล้วก็
คุณแม่
จะมาหลายครั้งแล้ว
หนูดูหนังนะ
ค่ะ
แม่หนูถ่ายตา
อุ๊ย ไหนนะ หล่นลงน้ำค่ะ
คุณแม่ถ่ายตา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ ค่ะลูก
คุณแม่ถ่ายตา
ค่ะ
เดี๋ยวหนูเอามาดู
เอ้า
อืม อืม
โอ๊ย
โอ้โห
โล่งไหม
อืม ว่าแคะ ว่าจะมาหาพี่เอื้อมบ่อยครั้งแล้วแต่พอแชะเองเอาหายไปสักพักหนึ่งเป็นอีก ทีนี้ก็รอให้มันปวดให้มันคัน
คืออย่างนี้นะมีคนน่ะเป็นแบบของเราเนี่ย
อืม
เวลามาหาพี่เอื้อมครั้งแรกอ่ะเขาจะอยู่ได้เป็น2 เดือน
อืม
เป็น2 เดือนโดยที่เขาไม่คันไม่อะไรเพราะเขากลับไปเขาใส่วิก พอทีนี้พอ
อืม
มางัดรอบ2เขาก็จะดีขึ้นเขาก็จะไม่คัน
อ่ะ
แต่ความอึดอัดก็ยังมีบ้างแต่ว่ามีไม่เยอะแต่ถ้าถามว่าให้มันหายขาดเลยไหมหายได้แต่เราห้ามไปจับห้ามไปบีบห้ามไปคำ ถ้ามือเราไม่ไปคำไม่ไปบีบเราก็ไม่อยากจะงัด
อื
อะไรวิ
ม
แม่จ๋า
จ้าลูก
อะไรวิบับ
อ๋ออะไรวิบวับ เดี๋ยว FC แม่ตกใจหมดหรอก
อะไรวิบัติ
เขาชอบเปิด TikTok วันนั้นร้องเพลงใครสอนว่าลุงตู่วิบวับวิบวับ
เด็ก
ตรงนี้เนาะข้างนี้ก็เป็น
ใช่ ข้างนั้นไม่เป็น
แต่มีนะ
นี่แหละข้างนี้
เนี่ ยคุณดูดิเล็บหนูเอาออกมาแล้วว่าแต่มันมีหนังอะ
นั่นแหละ
แม่ นุ้ยเบิร์ดวิบับหน่อยจะเพลง
โอ้โอ้ มันเจ็บจังพี่ ไม่เจ็บอ่ะ
ชิ้นใหญ่มากค่ะ
นั่นแหละมันแทงเข้าไปลึกๆอ่ะ
ออกแล้ว
มันจิ้มเข้าไปอย่างลึกเลย
หนังบอลลูน
เหมือนหนูตัดออกแล้วมันออกแค่ครึ่งเดียวอ่ะ มันไม่ได้ออกแบบถอนรากถอนโคนอย่างเงี้ยตัดเองอ่ะ
คุณแม่
เนี่ยเห็นไหม
หนูถ่ายตา
อย่า
อุ้ยระวังหล่นใส่น้ำนะลูก
หนูถ่ายตา
ที่จะหล่นใส่น้ำ
ถ่ายตาหน่อย
เดี๋ยวแม่ทำให้ค่ะลูก
ใส่ตา พี่เอื้อมมีคนเดียวเหรอคะ
2ค่ะ
อืม
เจ็บไหม
เจ็บนิดนึง
เดี๋ยวแม่ทำให้ค่ะลูก
แม่
อุ้ย <laughs> ตาเป็นไรคะ ทำผี
หนู
อุ้ย
โล่งไหม
ล่ม
ขอเลยใช่ไหมใหญ่มากเลย
อืมแม่
อันไม่อยู่
โอ้โห
เบาไหม
เบา เนี่ยมันปักลงไปเหมือนถ้าหนูตัดเองอ่ะ
มันเป็นหนังนะเราไม่ได้เป็นเล็บ
หนังกัดกินเล็บ
คุณแม่
มันจะเป็นตลอด เพราะว่า ตัดเองหายไปแป๊บๆนึงก็ต้องมานั่งแคะอีก เฮ้ยไหนดูฟันดิฟัน เฮ้ย
แผ่นนักได้ยิ้ม น้ำแผ่นไม่ขาว แผ่นไม่ยักแล้ว
นิดนึงนะคะ
เจ็บไป โอ้ยพี่เอื้อมเจ็บจัง
อืม
อืม
ใหญ่ไหม
โอ้ย
ใหญ่มาก
อ่า ไม่เคยไปให้ช่างตัดให้ไง
อ๋อหนูไม่เคยให้ช่างตัดเหรอ
ยังพี่เอื้อมครั้งแรกกับพี่เอื้อมนี่แหละ นั่นจะดันด้นมาไกลขนาดนี้ <laughs> แถวบ้านไม่มีนะ มีแต่ร้านเสริมสวยทั่วไป โอ้ย เจ็บอะ เจ็บไปถึงหัวใจ <laughs> มันจะขึ้นอีกไหมอะพี่
หนูเคยเอาออกแบบนี้ไหม
ยัง
หนูก็ใส่วิกไง
มีแต่มาทำกับพี่เอื้อมนี่แหละ
ถ้าเกิดมันจะขึ้นมาอีกมันใช้เวลานานอะ
อืม
มันก็อยู่แบบว่าหนูไม่คันหนูไม่เจ็บอะ
อืม หนูกลัวว่าเพราะว่าหนูใส่รองเท้า safety นี่แหละหนูกลัวตรงนี้แหละ
ไม่เกี่ยวเลย
รอ
คือหนูจะปล่อยให้ข้างเล็บมันแห้งเนี่ยพอ
อืม
ยัดแล้วอย่างนี้เอาวิกเข้าไปยัดเลยอาการตึงๆหนูจะหายเลยจริงๆนี่หนูดู
อืม อืม นั่นแหละหนูอยากมาเจอพี่เอื้อมนี่แหละอยากได้คำแนะนำจากพี่เอื้อม ดูในคลิปดูตลอด อุ้ย
โล่งไหม
โล่งอ่ะ
หายใจออกใช่ไหม
รอดู